สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยที่มาแชร์เรื่องราวความรัก แล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันเป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจนะคะ อยากให้ไพ่ยิปซีเป็น guideline ตอบคำถามภายในใจนะคะ ว่าเรื่องราวนั้นไปต่อได้หรือไม่ได้รับไว้ไปเป็นพลังงานแล้วก็เป็น guideline ที่ดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณการกดแชร์นะคะ แล้วก็การทำ timestamp ด้วยนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลยนะ ขอบคุณนะคะ topic ของเราอีกหนึ่ง topic วันนี้ก็จะเป็น ตอนนี้เขาต้องการจะทำอะไร สามภาพ หนึ่ง สอง สาม ทำสมาธิให้นิ่ง ให้นิ่งนะคะ ภาพที่หนึ่งค่ะ Serenity นะคะ ภาพที่สอง Intention ค่ะ ภาพที่สาม In Future นะคะ ทำสมาธิให้นิ่งดึงดูดภาพใดเลือกภาพนั้นเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนค่ะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรา ตอนนี้เขาต้องการจะทำอะไร เดี๋ยวเรามาดูซิ ตอนนี้เขาต้องการจะทำอะไร ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่หนึ่งนะคะ The World เขา รอการเปลี่ยนแปลงค่ะ เขาต้องการ การเปลี่ยนแปลง คนที่เป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าอายุต่างก็ได้นะ เขารอคอยการเปลี่ยนแปลง เขารอคอยการเริ่มต้นค่ะ สี่ไม้เท้า <laughs> เขารอคอยการแต่งงานนะคะ เขารอคอยพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเป็นคู่รัก เรามาเป็นคู่รักกันได้ไหม เรามาแต่งงานกันได้ไหมคะ สิ่งที่เขาต้องการที่จะทำนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะห่างไกลแค่ไหนนะคะ ความคิดถึงมันอยู่มากมายอยู่ตรงนี้ สิ่งที่เขาอยากจะทำ ถึงแม้ตอนนี้ยังทำไม่ได้ ได้แต่คิดที่ต้องการที่จะทำนะคะ อืม ไพ่สวยมากๆเลยนะ อัศวินถ้วยนะคะ เขามีความรักค่ะ หัวใจเขาเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของเขาก็เป็นรูปหัวใจทั้งหมดทั้งมวลเลยจริงๆนะคะ รู้สึกว่า ตัวตนของเขานะคะ เป็นต่างชาติก็ได้อย่างที่บอก แล้วก็เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ อัธยาศัยดีออกจะดูแบบคาสโนวา คาสโนวีอะไรก็ตามแต่ แต่ถ้าเขารักใครแล้วจริงจังแล้วเขาจะรักคนนั้นคนเดียว แล้วก็มีคนนั้นคนเดียว แล้วเป็นคนที่โรแมนติกมากๆเลยนะคะ ผู้ที่เป็นอัศวินถ้วยผู้นี้นะคะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำก็ได้ค่ะ เขาต้องการที่จะเดินทางมามอบความรักแล้วก็ความรู้สึกให้กับคุณ เขาอยากที่จะพัฒนากับคุณไปเป็นคู่รักนะคะ เป็นคู่ที่พิเศษที่สุดสำหรับเขากับคุณในช่วงเวลาที่ดีๆเลย เพราะฉะนั้นตัวตนของคุณเป็นคนธาตุลมก็ได้ค่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมากๆ ตัดก็คือตัดจบก็คือจบ เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ในการแต่งตัว แต่งหน้าแต่งตา เพราะฉะนั้น คุณสวยนะคะ คุณเซ็กซี่ คุณดูดีมีเสน่ห์มาก อาจจะเป็นระดับผู้นำก็ได้ มีบุคลิกภาพเอกลักษณ์ที่ดีในตัวมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณโดดเด่นมากๆในสายตาของเขา หัวใจของเขาไม่สามารถหยุด ไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือการได้แต่งงาน การได้รอการเปลี่ยนแปลงสถานะนะคะ อะไรใหม่ๆในอนาคตที่จะมาถึงนะคะ ไพ่สวยงามมากๆ สิ่งที่เขาอยากจะทำตอนนี้ อยากที่จะมาหาคุณตอนนี้เลยนะคะ <laughs> แล้วก็เลื่อนสถานะเป็นคู่รักกันสักทีได้ไหมนะคะ ความที่แบบว่า คุณมีเสน่ห์เหลือหลายกับเขานะคะ แต่เขาก็แบบ ยอมเฝ้ารอคอยที่จะได้เจอกับคุณ The Tower นะคะ The Tower อะไรเอ่ยที่มันกระทันหันหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ทำไมเป็น The Tower นะคะ Two of Cups อืม คุณอาจจะได้เจอกับเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ คุณหรือว่าคุณสองคนตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกมากๆ เขาคิดว่าคุณกับเขามีเคมีที่เข้ากัน เป็นเนื้อคู่กัน เป็นคนที่ใช่ซึ่งกันและกัน เป็นคนรักที่ในอดีตชาติที่ชาตินี้กลับมาตามหากันจนเจอนะคะ อืม เขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณ ใจจะขาดมากๆแล้วอะค่ะ หรือถ้าเขาทำได้ตอนนี้เขาอยากมาหาคุณตอนนี้เลยอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆนะคะ หรือเขาจะมาเซอร์ไพรส์อะไรคุณบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาจจะได้เจอกันแบบตกใจหรือเซอร์ไพรส์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการที่จะทำตอนนี้ คุณกับเขามี passion ต่อกัน คุณกับเขาเป็นคนที่ต่างกันมากเลย แต่มีความเหมือนกันเหมือนแม้กระทั่งจิตวิญญาณ สามารถสัมผัสหรือว่ารู้สึกถึงกันได้ เขามี passion คิดถึงคุณมากๆ และเขาคิดว่าคุณกับเขาคือเนื้อคู่กันแล้วก็คนที่ใช่ในอดีตชาติในอดีตชาติที่มาเจอกันในชาตินี้ เวลาที่เขามองตัวเองก็เหมือนมองคุณนะคะ รู้สึกว่า มีสื่อสัมผัสระหว่างคุณกับเขามากๆจริงๆ เขาคิดว่าคุณคือคู่แท้ของเขานะคะ คู่ที่เป็นคู่ในอดีตชาติที่ตามหากันจนเจอเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใช่ในชีวิตของเขาด้วย เขาอยากมีคุณไว้ในชีวิตค่ะ เขาอยากที่จะ เดินหน้าต่อเป็นคู่รักคู่สัมพันธ์กัน เขาไม่สามารถตัดคุณขาดเลย The Death นะคะ ถึงแม้เขาจะพยายามตัด ถึงแม้เขาจะพยายามถอย ถึงแม้เขาจะพยายามหนี หรือเขาตอนนี้ระหว่างคุณกับเขามันนิ่งอยู่อะไรก็ตาม เขาไม่สามารถตัดความคิดหรือว่าความรู้สึกออกไปจากใจเขาได้เลย คุณยังอยู่ในนี้เสมอ เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถลบเลือนคุณจากหัวใจได้ สิ่งที่เขาต้องการคือการเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์เท่านั้น สิ่งที่เขาต้องการนะคะ เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เขา ต้องการที่จะทำตอนนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถ ลบเลือน ลบหัวใจ ลบความรู้สึกที่มีต่อคุณได้เลยนะคะ Serenity คุณได้อะไรคะ ความสงบสุข ความสุขสมหวังอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรามีความสุข ความสงบสุขในตัวเองก่อนนะคะ และสิ่งสิ่งนั้นเราจะสามารถรับรู้แล้วก็รู้สึกได้ เพราะว่าคุณสองคน เป็น Two of Cups เป็นคนที่ใช่ซึ่งกันและกันสามารถสัมผัสและก็สื่ออะไรถึงกันได้พิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ ความสงบสุขทุกสิ่งทุกอย่างรอเราอยู่วันข้างหน้า แต่ตอนนี้เราต้องอยู่กับตัวเองและรักตัวเองมีความสุขกับตัวเองให้มากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่อยากที่จะสื่อนะคะ ก็ประมาณนี้คนกองที่หนึ่งนะคะ ยังไงฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็นไกด์ไลน์นะคะ ทุกคนนะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรา ตอนนี้เขาต้องการจะทำอะไร เรามาดูสิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่ สองด้วยนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ เขาต้องการที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิต <laughs> เหมือนกับว่าเป็นการ รอคอยการเก็บเกี่ยวอะค่ะ เหมือนกับว่า เขายังมั่นคงและเขายังรอคอยคุณอยู่นะคะ เขาทำงานเก่งนะ คนคนนี้เป็นคนที่ขยันมากๆจริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือความสุขความอุดมสมบูรณ์ในวันข้างหน้า การเก็บเกี่ยวในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณมันอิ่มเอิบนะคะ อยู่ตรงนี้แล้ว เจ็ดเหรียญ มันใกล้ที่จะถึงเวลาเข้าไปทุกทีแล้ว ขาดอยู่สามเหรียญเท่านั้น เป็นการที่อดทนอดใจรอเฝ้ารอคอย สิ่งที่มีความสุขช่วงเวลาที่มีความสุขที่มันจะถึงในอนาคตนะคะ สามดาบ เขาวิตกกังวลและเขาเสียใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ทำให้คุณระหว่างคุณกับเขามี อุปสรรคกันนะคะ เกิดขึ้น หรือเขาทำให้คุณเสียใจ เจ็บปวดหรือว่าร้องไห้อะไรหรือเปล่านะ Queen of Cups คุณเป็นคนธาตุน้ำค่ะ คุณเป็นที่คุณเป็นคนน่ารักแล้วก็รักธรรมชาติ มีอิสระแล้วก็เป็นคนที่เป็นโมเมนต์ของคนที่มีความสุขในตัวเองมากๆเลยนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ รักธรรมชาติชอบทะเล เดินทางคนเดียว แล้วคุณก็พร้อมแต่งงานเห็นไหมคะ คุณสวยอะ คุณดูดีมีเสน่ห์มากๆเลย แล้วคุณก็เข้มแข็งมากๆ สิ่งสิ่งนั้น สิ่งที่เขากลัวคือการที่จะสูญเสียคุณไป แล้วก็คุณอาจจะเดินจากเขามา นิ่งจากเขามา ทำให้คุณรู้สึกว่า เขาเสียใจ เขาเจ็บปวดนะคะ ยิ่งคุณกับเขามีเรื่องราวอะไรกันแล้ว แล้วก็ทำให้เขารู้สึกนึกถึงคุณมันใจแป้วแป้วแป้ว มันรู้สึกใจหาย เพราะว่าคุณสงบมาก คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วคุณมีความสุข มีเสน่ห์มากๆ ทำให้เขารู้สึกว่าไม่อยากสูญเสียคุณไปเลยนะคะ เขารู้สึกใจหายแล้วเขารู้สึกเสียใจแปลกๆนะคะ กับความรู้สึกที่สัมผัสได้นะตอนนี้นะเด็กถือเหรียญนะคะ เขาเฝ้ารอคอยโอกาสอยู่ค่ะ เหมือนกับว่าเขาวางแผนไว้แล้วล่ะว่าเขาจะทำอะไรนะคะ เขาคิดไว้แล้ว แต่เหมือนกับว่าเขากำลังรอดูโอกาส รอดูจังหวะ รอดูช่วงเวลานั้นนะคะ การแบบ เอ่อ โยนเหรียญดูซิว่าจะไปทางไหนดี จะหัวหรือก้อยดี ทั้งสิ่งที่เขาต้องการ เขาที่เขาคิดไว้อะ เขาวางแผนไว้หมดแล้วนะคะ คิดทบทวนไว้หมดแล้วว่าเขาจะทำอะไร เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เขาต้องตัดสินใจนะตอนนี้ว่าเขาจะทำอย่างไรนะคะ เขาอยากเจอคุณ อืม เขาอยากเจอคุณค่ะ สามเหรียญ เขาอยากเจอ เขาอยากพูดคุยกับคุณ ปรึกษาหารือในเรื่องของอนาคต การวางแผนนะคะ แล้วก็การติดต่อกัน คนคนนั้นอาจจะเป็นระดับผู้นำระดับผู้ ผู้บริหารได้นักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนานะคะ เป็นคนที่เป็นคนคิดเยอะเหมือนกัน เป็นนักคิดนะคะมีความอดทนสูงมากๆ ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของความสัมพันธ์เห็นไหมคะ เพราะว่าเป็นเจ็ดเหรียญ เขาเป็นคนวางแผน แผนที่หนึ่ง แผนที่สอง แผนที่สาม ในเรื่องของการทำงาน การบริหารธุรกิจ แล้วก็ในเรื่องราวของชีวิตความรักเหมือนกัน อยากให้มันค่อยเป็นค่อยไป step by step เขามีความอดทน เขารู้ว่าสิ่งไหนควรจะเป็นยังไง มีการวางแผน สิ่งสิ่งนั้นว่าความรักความสัมพันธ์ที่ดีน่าจะไปทางนี้ ใช้เวลาเก็บเกี่ยวความรักความรู้สึกแบบนี้นะคะ เหมือนกับฟูมฟัก ถึงแม้ระยะทางมันจะเป็นอะไรที่ไกลหรือว่ามีเรื่องราวอุปสรรคอะไรยังไง ก็อยากให้มันค่อยเป็นค่อยไปอยู่ และเขาก็เสียใจว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะมาอยู่ใกล้คุณอะไรไม่ได้ยังไง แต่เขานึกถึงคุณแล้วเขามีความสุข เขารู้สึกอบอุ่น แล้วเขาก็ไม่อยากเสียคุณไปเลยนะคะ ในความรู้สึกนะคะ เขารอคอยคุณนะคะ มันเป็นการรอคอย มันเป็นการรอคอยแบบมีความหวังมากๆเลย เหมือนกับเขารู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อยล้านะคะ แต่เขาก็ยังคงอยากที่จะ เดินหน้าแล้วก็เคียงคู่กับคุณ ถึงแม้มันจะมีอุปสรรคหรือว่าอะไรก็ตามแต่ เขายังอดใจรอรอคอยคุณอยู่เสมอเลยนะตรงนี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขามันมีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของทางไกลหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ หรือว่า อุปสรรคสามดาบมันเป็นได้ทุกเรื่องค่ะ ทำให้รู้สึกว่าเขาไม่ได้ดั่งใจสี่ถ้วย ความที่เขาเบื่อ แล้วก็เซ็งไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ กับสิ่งที่ต้องการจะทำ อยากที่จะมาหาคุณนะคะ แต่มันยังมาไม่ได้ อยากที่จะทำอะไร take action พูดคุยปรึกษาหารือหรือว่าตัดสินใจระหว่างเรายังไง แต่มันยังไม่ได้เลย ทำให้รู้สึกว่าต้องอดทนแล้วก็รอคอย เพื่อที่จะได้มาเจอกับคุณนะคะ intention คุณได้อะไรนะคะ ความตั้งใจนะคะ นี่คือความรู้สึกความตั้งใจของเขาที่ตั้งใจที่จะรอคอยคุณ ตั้งใจที่จะได้ปรึกษาหารือหรือว่าพูดคุยกับคุณหาทางออกนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของเราว่าจะไปต่อได้หรือเปล่า ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้เขาก็ต้องเคารพแล้วก็ให้เกียรติกับคุณมากๆเลยจริงๆนะคะ เคารพแล้วก็ให้เกียรติการตัดสินใจของคุณนะคะ คนกองที่สองนะก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ มีความสุขมากๆนะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรา ตอนนี้เขาต้องการจะทำอะไรนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่สามนะคะ Six of Cups เขาอยากกลับมาหาคุณค่ะนะคะ เขาอยากเจอคุณมากๆเลย เขารู้สึก อยากมีความสุข แล้วก็คิดถึงช่วงวันๆนะคะ ช่วงที่ระหว่างคุณกับเขาได้เจอกัน ได้พูดคุย ได้ตกหลุมรักซึ่งกันและกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ รู้สึกมันมีความสุขแล้วก็อบอุ่นมากๆ เขาอยากเจอกับคุณ แล้วก็อยากมอบช่อดอกไม้ อยากมอบความรู้สึกมีความสุข ให้กับคุณนะคะ อีกครั้งหนึ่ง อยากมาเป็นผู้ให้ความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณ แล้วก็อยากมา มีช่วงเวลา ที่มีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมาเขาอยากเจอคุณจริงๆค่ะ The Death อยากเจอคุณมากๆ ใจจะขาดอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับว่าเขาไม่สามารถตัดคุณขาดได้เลย ไม่สามารถลบคุณออกไปจากความรู้สึกของเขา หัวใจเขามันดูสั่นๆหวั่นไหวนะคะ มันทำให้กระวนกระวายมากๆเลยนะคะ เขาคิดถึงคุณ คิดถึงช่วงเวลา ที่มีความสุขกับคุณสามถ้วย การอยากเจอคุณ อยากดินเนอร์ อยากทานข้าว อยากมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณ แม้ว่าทุกครั้งที่เขาอยู่คนเดียว นิ่งๆคนเดียว เขาคิดถึงวันเวลาที่ผ่านมา อะไรเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆที่เราเคยคุยกัน ที่เราเคยเดทกัน เราเคยทำอะไรร่วมกันนะคะ มัน เป็นอะไรที่อยู่ตรงนั้นกับความนิ่งสงบนะตอนนี้ และอยากที่จะได้กลับมาเจอกับคุณอีกสักครั้งหนึ่งในการพูดคุย แล้วก็การได้ ทานข้าวหรือว่าการได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง สามเหรียญนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นระดับผู้บริหารได้นักวิศวกรนักออกแบบนักวางแผนนักพัฒนานะคะ เขาเป็นนักคิดเหมือนกันเป็นคนคิดมากเป็นคนจริงจังเป็นคนซีเรียสแล้วก็เป็นคนที่วางแผนในชีวิตได้ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ เขาอยากที่จะเจอกับคุณแล้วเขาอยากปรึกษาหารือในเรื่องการ เดินหน้าต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ การพูดคุย การเคลียร์ปัญหาสิ่งที่ผ่านมา ทำไมต้องนิ่งไป ทำไมต้องจบไป หรือว่าแค่ keep in touch ทำไมถึงยัง take action อะไรไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้น เขารอคอยการกลับมาได้เจอคุณอย่างมากๆเลยนะคะ มันเป็นความรู้สึกของความ ความคิดถึงที่มัน มันใจหาย มันรู้สึกคิดถึงเป็นวันเวลาเก่าๆ มันรู้สึก ความรู้สึกของ หัวใจที่มันมันอ่อนล้า มันแผ่วลงนะคะ เหมือนกับว่ามัน มันจะขาดแล้ว คือใจจะขาดแล้ว อยากมาเจอคุณมากๆ ใจจะขาดแล้ว อยากพูดคุยและปรึกษาหารือกับคุณ นะคะ แม้ว่าระหว่างคุณกับเขามันจะมี อุปสรรคหรือว่าระยะทางอะไรทำให้รู้สึกว่ามันยังมาไม่ได้ หรือว่ามันยังทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ The Death นะคะ ใจจะขาดจริงๆนะคะ แปดเหรียญ เขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมทุกวัน ทำงานหนักเหมือนเดิมทุกวัน ซ้ำ ซ้ำๆเดิมๆ ซ้ำซากอยู่ที่เดิมทุกวัน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาสื่อมาบอกแบบนี้ สิ่งที่เขาต้องการก็คือเขารู้สึกและก็ชอบคุณรักคุณ นะคะ มีความรู้สึกดีๆกับคุณเหมือนเดิมทุกวัน ทำงานหนักทุกวัน แล้วก็จริงจังซีเรียสทุกวัน เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะคะ เขาอยากบอกแบบนี้นะคะ ฉันอยากขอโอกาสการพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมนะคะ การ offer นะคะ อของขวัญให้ของขวัญอะไรกับคุณนะคะ คุณอาจจะได้รับโชคจากเขาก็ได้ เขาอยากที่จะเข้ามาขอโอกาสการพัฒนาความสัมพันธ์การปรึกษาหารือ แล้วก็การกระเถิบสถานะเป็นคู่รักกันนะคะ เขา ต้องการแบบนั้นนะคะ อยากที่จะ ขอโอกาส เริ่มต้น กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ offer ช่วยเหลือหรือว่าการดูแลนะคะ ให้คุณได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเขาอยากเห็นคุณมีความสุขอะค่ะ เหมือนกับว่าตอนนี้เขาไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ เขาได้แต่นึกถึงช่วง เอ่อ เวลาดีๆที่ผ่านมา The Hangman นะคะ มันเป็นการรอคอยทิ้งระยะรอคอยจริงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เขาคิดมากแล้วก็คิดหนักเหมือนกัน รู้สึกว่า คิดไม่ตกกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ได้แต่ห้อย หัว <laughs> ทิ้งระยะห่างออกไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาต้องการจะทำ คือการได้ขอโอกาส การพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ การเดินหน้าไปต่อแบบคู่รัก แล้วก็ได้เคลียร์การได้เคลียร์ในเรื่องของความรู้สึก ถึงแม้ตอนนี้จะอยู่นิ่งๆ ต่างคนต่างนิ่ง แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณนิ่งจากเขามากเหมือนกันนะคะ ทำให้เขารู้สึกประหม่านะคะ แล้วก็ แผ่วหัวใจแผ่วรู้สึก ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะฉะนั้น in future เขาต้องการที่จะ เจอกับคุณนะคะ พูดคุยปรึกษาหารือแล้วก็เคลียร์กันกับอดีตที่ผ่านมา แล้วก็อยากที่จะ พัฒนาไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ ถึงแม้ คุณจะไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ไปต่อกับเขา แต่ในอนาคตนั้นที่จะมาถึงขอแค่ได้เจอคุณแล้วได้พูดคุยได้เคลียร์ปัญหากับคุณก็โอเค ก็มีความสุขแล้ว ถึงคุณจะไม่ไปต่อเขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ เอ่อ เขาต้องการจะทำอะไรนะคะ ตอนนี้นะ คนกองที่สามนะคะ ยังไงรับฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็นไกด์ไลน์นะคะ ทุกคนนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในช่วงเวลานี้แล้วก็ทุกช่วงเวลาของชีวิตเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ ขอบคุณมากๆจากใจนะคะ สวัสดีค่ะ